สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะสถานการณ์ข่าวนะทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ก็ยังคงจับจ้องมองดูกันอยู่นะครับระดับกลางนะครับว่าทางอิสราเอลเนี่ยจะเอาคืนอิหร่านหรือไม่และถ้าเกิดขึ้นจริงนะครับแล้วอิหร่านเนี่ยจะโต้ตอบเอาคืนกับอิสราเอลหรือไม่อย่างไรนะครับจะขยายตัวบรรปลายหรือไม่นะครับดูข่าวแปล ต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับ อิหร่านเตือนกองกำลังสหรัฐโกรธนะครับไปที่ไบเดนสำหรับการส่งเสริมอิสราเอลหลังการโจมตีนะครับของบรรดาขีปนาวุธทิ้งตัว อิหร่านเตือนสหรัฐนะครับขณะที่การกล่าวของไบเดนในเยอรมันจุดประกายความขัดแย้ง ไบเดนนะครับได้ส่งสัญญาณการอนุมัติโดยปริยาย และก็การสนับสนุนที่ชัดเจนแก่อิสราเอล สหรัฐจะต้องแบกรับความรับผิดชอบอย่างเต็มที่สำหรับการส่งเสริม อิหร่านนะครับข่มขู่ ไบเดนกังวลนะครับภายหลังเพนตากอนรั่วไหลบรรดาแผนการโจมตีอิหร่านต่างๆของอิสราเอล อิหร่านนะครับได้ออกหนึ่งคำขาดต่อสหรัฐเหนือการกล่าวต่างๆของประธานาธิบดีไบเดน ในเยอรมัน คณะของผู้แทนของอิหร่านนะครับที่สหประชาชาติส่งจดหมายข่มขู่สู่สภาความมั่นคงนะครับแห่งสหประชาชาติ พวกเขากล่าวอ้างว่าไบเดนได้ส่งสัญญาณการอนุมัติโดยปริยายและการสนับสนุนที่ชัดเจนแก่อิสราเอล สิ่งนี้นะครับสำหรับความก้าวร้าวทางการทหารที่ผิดกฎหมายที่มีโอกาสความเป็นไปได้ของอิสราเอลต่ออิหร่าน จดหมายฉบับนั้นนะครับตั้งข้อสังเกตว่าสหรัฐจะต้องแบกรับนะครับความรับผิดชอบอย่างเต็มที่สำหรับบทบาทของพวกเขา ในการส่งเสริมผลักดันและก็เป็นตัวเปิดนะใช้ งานนะครับของการกระทำใดๆของความก้าวร้าวต่อสาธารณรัฐอิสลาม อิหร่านนะครับได้กล่าวว่าสหรัฐยังจะต้องรับผิดชอบสำหรับบรรดาผลที่จะตามมาของความพินาศหายนะต่อสันติภาพของภูมิภาค ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับไบเดนได้กล่าวว่าเขาได้มีหนึ่งความเข้าใจนะครับของอิสราเอลที่จะโต้ตอบนะอย่างไรและก็เมื่อไหร่ ในเวลาเดียวกันนั้นนะครับบรรดาแผนการล้างแค้นของอิสราเอลนะครับยังได้ถูกสร้างขึ้นนะครับในสาธารณะบนเทเลแกรม มันได้เป็นหนึ่งการรั่วไหลที่ปรากฏออกมาชัดเจนของเอกสารรัฐบาลสหรัฐ ที่โครงร่าง นะครับของบรรดาการประเมินผลของหน่วยข่าวกรองเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมต่างๆของอิสราเอลที่จะโจมตีอิหร่าน บรรดาเอกสารลับนะครับรวมถึงการวิเคราะห์ของภาพถ่ายทางดาวเทียมของบรรดากิจกรรมต่างๆทางการทหารของอิสราเอล แฟ้มต่างๆนะครับได้กล่าวว่า IDF ได้รับมือบรรดาขีปนาวุธแบบทิ้งตัวที่ถูกยิงออกมา และก็ได้ดำเนินการเปลี่ยนแปลงบรรดากิจกรรมโดรนต่างๆ ก่อนหน้านี้ในเดือนนี้ แทบจะแน่นอนที่สุดที่จะโจมตี1ต่ออิหร่าน ทำเนียบขาวนะครับได้กล่าวว่าประธานาธิบดีสหรัฐขณะนี้เนี่ยกำลังห่วงกังวล อย่างลึกซึ้งนะครับจากการรั่วไหลนั้นนะครับเป็นข่าวแปลต่างประเทศจีนนะครับ ก็ยังดูเหมือนนะ อิสราเอลยังมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะตามคำสาบานนะครับปฏิญาณของนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูนะครับว่าจะโจมตีเอาคืนอิหร่านนะครับ ปรากฏว่ามันมีข่าวรั่วไหลออกมานะลงไปในที่สาธารณะนะ ว่า หน่วยข่าวกรองนะครับของสหรัฐเนี่ยรับทราบนะเกี่ยวกับแผนการโจมตีของอิสราเอลพูดง่ายๆก็คือมีส่วนรับรู้เห็นในแผนการโจมตีของอิสราเอลต่ออิหร่านนะครับและเหมือนกับว่าเป็นการอนุมัติโดยปริยายนั่นเองไม่ได้มีการห้ามปรามอะไรเรามีการสนับสนุนที่ชัดเจนนะครับ อิหร่านก็ขู่แล้วครับว่าไม่พอใจนะว่าเตือนว่าถ้าเป็นเช่นนั้นนะครับระวังนะครับอิหร่านก็จะโจมตีสหรัฐ แล้วก็ไม่ปล่อยไว้เช่นเดียวกันนะครับในฐานะที่มีการส่งเสริมผลักดัน และเป็นตัวเปิดแผนการกระทำต่างๆของความก้าวร้าวนะครับของอิสราเอลต่ออิหร่านนั่นเองนะครับต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าก็สร้างความกังวลให้กับประธานาธิบดีไบเดนของสหรัฐในข่าวรั่วไหลครั้งนี้เช่นเดียวกันนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ